ปรับคณะรัฐมนตรีนั้นเป็นอำนาจของท่านนายกนะครับ ก็เป็นกระบวนการตามประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาปกตินะครับ ที่แต่ละพรรคการเมืองเนี่ยมาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย สัดส่วนของจำนวนสมาชิกที่แต่พรรคการเมืองเข้ามาร่วมเนี่ยท่านก็มีสิทธิ์ในการเสนอชื่อรัฐมนตรี นั้นหมายความว่าอะไรครับ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่า ท่านนายกเนี่ยนะครับ ท่านคงได้เลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเป็นอย่างดีแล้วผ่านประสบการณ์การทำงานในมุมมองที่หลากหลายนะครับอันนั้นเนี่ยผมในฐานะกองรองโฆษกแล้วก็กองโฆษกเนี่ยพรรคเพื่อไทยเราเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกท่านที่ได้เข้ารับทำงานวันนี้ก็ได้เดินทางไปมอบนโยบายในแต่ละกระทรวงเนี่ยผมเชื่อว่า จะขับเคลื่อนงานรัฐบาลแล้วก็นำนโยบายที่ท่านนายกนะครับแถลงไว้ต่อรัฐสภาเนี่ยนำให้เกิดเป็นรูปธรรมให้มากที่สุดนะครับ ยกตัวอย่าง นะที่วันนี้กระทรวงมหาดไทยนะครับนำโดยท่าน ภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้เห็นไหมครับก็ได้มีการนะบุกจับนะทลายบ่อนกลางกรุงแล้วนะครับพหลโยธิน52สะพานใหม่ก็จับ นักเล่นการพนันไปกว่า70คนนะครับนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ารัฐบาลเอาจริงเอาจังนะครับมาถึงก็พร้อมที่จะทำงานอยู่แล้วนะครับปราบเรื่องของบ่อนการพนันเรื่องยาเสพติดเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยังมีอีกหลายเรื่องที่รัฐบาลเอาจริงเอาจังนะครับเรื่องกัญชาเรื่องอะไรต่างๆก็ดีนั่นก็เป็นสิ่งที่ พอถวายสัตย์เสร็จเนี่ยรัฐมนตรีทุกท่านเนี่ยก็พร้อมที่จะทำงานนะครับ ประเด็นต่อมาครับในเรื่องของการนับองค์ประชุมนะครับก็เป็นประเด็นตั้งคำถามกันเยอะนะครับว่า สภาเนี่ยในสัดส่วนของเสียงรัฐบาลเนี่ยเดินหน้าไปไหวไหมปริ่มน้ำไหมผมนำเรียนอย่างนี้นะครับ เมื่อวันที่3กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นการ ประชุมสภาผู้แทนราษฎรปีที่2นะครับสมัยสามัญครั้งที่1ซึ่งถือว่าเป็นการเปิดประชุมสภาวันแรก วันแรกมีเรื่องอะไรครับก็ ท่านประธานสภาก็เข้า มีการ แจ้งเรื่องของพระบรมราชโองการนะครับการเปิดประชุมสภาเรื่องของพระบรมราชโองการการแต่งตั้งรัฐมนตรีนะครับแล้วก็เข้าสู่ระเบียบวาระเรื่องของการรับรองรายงานการประชุมแต่ว่าไม่ทันไรนะก็มีทางสสพรรคการเมืองท่านหนึ่งท่านเสนอให้มีการนับองค์ประชุมนะครับแล้วผมเรียนว่าสถานการณ์ในวันนั้นเนี่ยนะรัฐมนตรีหลายท่านที่เป็นสสเนี่ยท่านก็เพิ่งถวายสัตย์เสร็จเดินทางเข้ามายังทำเนียบรัฐบาลนะแล้วก็แม้กระทั่งว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเองเนี่ยในวันนั้นก็มีการประชุมกรรมาธิการงบประมาณมีการประชุมคณะกรรมาธิการต่างๆแต่ปรากฏว่ามีการเสนอนับองค์ประชุมเนี่ยผมเรียนว่าเจตนา